พักเบรกนะครับ จอดพักเบรกอาบน้ำนะครับ ให้น้องๆกินน้ำแล้วก็จะเดินต่อนะครับ ตรงนี้อยู่ตรงที่ ลานแสดงนะครับลานแสดงนะครับแม่ๆครับ สวัสดีครับ สวัสดีแม่ๆที่ทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็ ดาวพามาเดินเล่นนะครับเราก็ได้มาขออนุญาตนะครับ เบรกพักเบรกนะครับ จอดพักเบรกอาบน้ำนะครับ ให้น้องๆกินน้ำแล้วก็จะเดินต่อนะครับ ตรงนี้อยู่ตรงที่ ลานแสดงนะครับลานแสดงนะครับแม่ๆครับ <laughs> มาขโมยน้ำเขานะครับ เขาก็ให้มากินปกตินะครับเขาไม่ได้ว่าอะไรนะครับแม่ๆ บรรยากาศนะครับ กินน้ำกินท่าอาบน้ำครับ <laughs> อาบน้ำอาบท่านะครับผม ดู หล่อมากครับ กินเสร็จก็จะอาบเสร็จแล้วก็จะเดินต่อนะครับแม่ๆครับ อาบเสร็จก็จะเดินต่อ อีกสักพักก็น่าจะถึงบ้านแล้วนะครับ เดินอ้อมหมู่บ้านนะครับ เดิน พี่เดือนก็มาเดินยังไม่ได้นะครับ เพราะว่าพี่เดือน อยู่ในช่วงใกล้จะตกมันนะครับเรายังไม่รู้ว่าเขาจะตกตอนไหน ถ้าเราเข้ามาเดินแล้วเขาตกมันนะครับ เดี๋ยวอันตรายนะครับแม่ๆ เราต้องรอให้เขาหายตกมันก่อนนู่นนะครับ เราถึงจะ เอาเขามาเดินได้หรือว่าเอาเขามาทำกิจกรรมได้นะครับผม โอ้โหโอ้โหอาบน้ำอาบน้ำโอ้ คนมามาโอ้หุ่นจ่าจ่าเอาน้ำมีคนมามาอาบคนมากินเนาะ คนมามาอาบน้ำเนาะจันจ่าคนมากินน้ำ ปุ๊บเอา อาบบ่เปียก <laughs> อาบย่ำใดท้องแม่ลูกนี่บ่เคยอาบหล่อนอย่างเทียนะครับ เพราะว่าชอบถอยหลังนี้นะครับอาบยังไงก็อาบไม่สะอาด
ไปมันบินไปโน่นเดี๋ยวมันบินไป มันบินไป ไป
ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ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 นะครับโอ้โห ก็เสียครบ ก็เสียกัน ทั่วโตเนาะมาดามเนาะ โอ้เจ้าน้ำอีกแล้วยังเจ้า โอ้โห ไป ได้เวลาจะออกเดินทางแล้วครับ ไปครับได้เวลาจะออกเดินทางกลับบ้านแล้ว ปึ๊บดูลุงขึ้นครับ ปึ๊บปึ๊บ ไปครับ เอาแล้วครับตอนนี้รถเติมน้ำมันเสร็จแล้ว รอดูเลยครับรถซิ่งของเรา <laughs> ว่าแล้วครับ <laughs> ถ้าอาบน้ำใหม่ๆนี่รู้เรื่องนะครับแม่ๆเจ้านะครับ ไปแล้วไปแล้วพี่ดาวปิดท้ายโอ้โห ดูครับแม่ๆดูครับ โอ้โหแมคโครโรตัส แขนอันตัน นี่นะครับผม หล่อๆครับหล่อๆนะครับ ไปครับไปครับ โอ้ดำเมี่ยมเลย ไปครับไปตอนนี้ครับ เดินอย่างเดียวครับเดินอย่างเดียว มุ่งหน้าไปที่โรงช้างดาวเคียงเดือนนะครับแม่ๆเดินมานานแล้วนะครับ วันละประมาณชั่วโมง2 ชั่วโมงนะ เดินเล่น <laughs> บางวัน ถ้าวันไหนผมเก็บขยะเสร็จเร็วผมก็ได้มาถ่ายให้แม่ๆซีชมนะครับ บางวันก็อาจจะไม่ได้มาถ่ายอาจจะติด เก็บขยะช้างอยู่นะครับแต่วันนี้เสร็จเร็วก็เลย ได้รีบให้น้องปอนมาส่งก็มาถ่ายให้แม่ๆซีชมนะครับ <laughs> ยังก็ทันหรอ ยังเร็วครับ ไปแล้วจ้า ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
เจ้าทาไปน้ำไหม
ไปครับไปครับโอ้ดู ท้องแม่แป้ง สูสีกับท้องน้องดาวเลยนะครับแม่ เด็กกสิว่าเว้าน้องไส้อีกละเบิ่งเบิ่งเอาเทียบกันดูนะครับ โอ้โห สร้างแม่มัน <laughs> ดูครับเทียบกันดูครับเทียบกันดูครับเอาเดี๋ยวซูมให้ดูนะครับ โอ้โห สูสีครับสูสีนะครับแม่เหลือความสูงอีกนิดนึง ดูจันเจ้าดิ <laughs> ครับ เดินเข้าไปใกล้ๆนะ มาครับ ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึง บ้านพี่ฟ้าเรียบร้อยแล้วนะครับแม่ๆครับโอ้โห บ้านพี่ฟ้าครับ <coughs> พี่ฟ้าอยู่ข้างในนะแม่ๆ พ่อหนอมอยู่ไหนเนาะนะครับ ไปกันต่อครับแม่ๆครับ โอ้โหเดินหล่อมากนะครับ ตอนนี้มือกล้องเริ่มหอบแล้วนะครับแม่ๆเดินตามอ้วนไม่ทันนะครับมือกล้องเริ่มหอบแล้วไปครับเราจะพาสปีด ไปถ่ายข้างหน้าดูครับแม่ๆก้าวยาวๆครับมือกล้อง ก้าวยาวๆครับ มาแล้วครับเห็นข้างหน้าแล้วครับ โอ้ยข่าวเงาจะเจ้าก็ยากเร็วนะไป มาแล้วเห็นข้างหน้าแล้ว โอ้โหหล่อมากครับ
แม่มัน อยู่นะแม่ แม่ก็บางเทื่อมันน้ำนมบ่ดี
โอ้โห
บางเทื่อให้ลูกบ่สมบูรณ์
ครับ ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่องปื้มมังกร Channel ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับแม่ๆครับ สวัสดีครับผม